ปลาสะกางก็ได้หลาย
ปลาสะกางกับปลาปาก
ปลาปากก็บ่เห็นมีแต่ปลาสะกาง
ปลาปลาปลา กดเหลือง เมื่อก่อนได้บ่พอ
เจ้าสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่พันดอนทำมาหากินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมายามลอบคือเก่ากับพ่อใหญ่สองคนเนาะหลังจากที่ว่า ห่างหายไปเป็นเวลาอยู่สี่วันห้าวันบ่ได้มายามลอบให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เอามื้อนี้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมายามลอบกับพ่อใหญ่สองคนคือเก่าเนาะมาติดตามเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้พี่น้อง เนาะช่วงนี้ก็น้ำขึ้นหน่อยหนึงเด้อน้ำนี่ก็บ่ปกติพี่น้อง แล่นขึ้นแล่นลงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีลมพายุเข้า ประเทศลาวเนาะฝนตกอยู่ภาคเหนือของลาวก็เฮ็ดให้น้ำ ทางภาคใต้ที่แล่นขึ้นเนาะ เอามารอลุ้นนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้เนาะจะได้ก็ตามแต่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะ อะอันนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ หาเงินได้ใช้หมาน มั่งๆมีๆร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะจั่งใดก็ตามแต่เด้อพี่น้องเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าแหน่เด้อเนาะ เอาไปดูนำกันว่ามื้อนี้ยามลอบสิหมานบ่พี่น้อง
ปลาปลาปลา กดเหลือง เมื่อก่อนได้บ่พอ กำลังเห็นเหรอ บ่เห็นเหิงเลยเด้ปลากดเหลือง
หลายคน
อยู่รอนจูนั่นย้ายมาเบิดแล้วบ่ เป็นตาถูกแต่ว่าอยู่หั่น ด้วงมีแต่ด้วงงามๆ เขากวนหลาย แล้วก็ใส่หม้องใส่อันนี้หลาย ปลามันบ่อยากเข้า ปลาปลาปลา ปลา ปลาจัง ปลาเพี้ย ปลาอีสังพ่อ
คนหอ
ปลากดหมอปลากดดำ
หินคือ
ฮะ
คนหินคนหมอคนหิน
ปลากดหมอหรือว่าปลากดหิน กดดำ กดดำกดเหลืองปลากดคัง โตบ่ใหญ่ปลากดหมอแต่ว่ามันโตใหญ่ดี
อืมมันไง คือคือคืออีกคนนี้คือจอยเบิด
รอบใหญ่มาซ้ำลงนี่ปลา ปลานางสิบ่เข้าบ่ปลานางแดง คืออยู่แถวท่าบ้าน
ใช่ใช่อยู่นั่นมันบ่เห็น
แต่ว่าปลานางแดงนี่ง่าใหม่เนี่ยมันจั่งเข้า แต่ว่าง่ายางบ่เข้า ปลาสะกาง
ปลาตะกร้างเลยหาย
ปลาสะกางกับปลาปาก
ปลาก็บ่เห็นมีแต่ปลาตะกร้าง โอ้ งานเบื่อนี่ ป้าจับเหนียงไว้เด้อเด็ก
หนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มดังนี่ ตัวใหญ่ๆจะสิไข่ที่ปลาสะกางมีตัวบางใหญ่ กรอบใหญ่ก็สิเหลืองๆเลย เล็กมันอยากเข้าเมียงไว้มันกัดเสือก
มันทาสีมัน หัวพระพระนี่
ปลาสะกาง ปลาปากน้อยปลาเปลี่ยน ตัวงามๆพี่น้อง หนึ่งแต้ม
หกหกเจ็ด
สองแต้ม สามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้ม
โอ้
หกแต้ม
อืม ก็สองทาง ไป
หลังนี้เคยมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อก่อนถืกปลาปาก ประมาณสิบกว่าตัว หลังเดียว สามแต้มสี่แต้ม
อืมก็เครื่องหนักนึง
เด้ปลาตัวนั้นบ่เห็นเอาเหรอ ปลาปลาปลา ปลากดปลากด สามแต้มสามแต้ม กดเหลือง กดเหลืองใส่งามๆพี่น้อง
ปลาออกห้วยนี่ ปลากดเหลืองนี่เริ่มถืกแล้ว ถมบ่ เกาะ เกาะเครือบ่ ปลาปลาปลาพี่น้องปลาซะ สองตัวสามตัว ปลาน้อยปลาสะกางปลาซักตาย ปลาแก่ เงียงมันขาได้ มันออกบ่ได้มันก็ตาย
เรื่องมันก็เลยอย่างนี้ อี โอ้ย เยอะพี่
ขย้อนทองคบ
อืม ดีกว่า
ปลาปลาปลา ปลากดปลากด กดเหลือง เสียงเด่นคือตัวบักใหญ่ ตั้งแต่ ปลาปลาปลา ปลาแล้วคู่
หมด โอ้ งานนี้
นี่ช่าง ปลาเพีย เน่าเราบ่จัก ว่าแต่ปลาว่าแต่ปลาเครื่องถือของปลานี่มันเน่า ปลาข้าวมัด ปลาเพีย ให้ได้มันตายใหม่ๆ รอบตัวนี้มันห่างกว่าหมู่บ่โอ้ปลาปลาปลา
เป็นเงา
ตาย
พอ
ปลาสั่ง
เนาะ
ตายเสียดายเด้ปลาคอ
ได้
ปลาคอจนเน่า คอตัวบักใหญ่ซะแค่นี้แต่ปลาปากมันบ่เน่า
โอ้ เสียดายเด้ ปลาตัวบักใหญ่
เห็นเนาะคนขึ้นเดียวมันก็ตายเลยสิ สามสิบ เป็นไงมันก็ใช้บ่